ฝ้ากระจุดด่างดำค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ชัดมาก ส่วนตัวเป็นคนหน้าแห้งค่ะ หน้าแห้งแบบมากๆ ทีเนี้ยลองมาหลายวิธีแล้วก็คือเพิ่งมาเจอ UPL Laser หน้าใสของ The Touch Clinic เนี่ยแหละค่ะทำมาแล้ว 3 ครั้งรู้สึกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ คือหน้ากระจ่างใสขึ้นเพื่อนทักมากเลยว่าไปทำอะไรมา แล้วก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าพวกจุดด่างดำรอยแดงจางลงเลยค่ะ ก็คือส่วนตัวรู้สึกว่าทำครั้งแรกแล้วเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกติดใจ คืออยากมาลองทำให้ครบ 3 ครั้งดูค่ะว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ผลดีกับชีวิตค่อนข้างเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่งหน้าได้น้อยลง เราไม่ต้องแบบว่าปกปิดเยอะ ก็คือเวลาในการแต่งหน้าคือน้อยลงทันทีเลยค่ะ แฟนไม่ต้องรอนาน เรื่องงานก็คือดีค่ะ แบบส่วนมากก็คือลูกค้าเขาก็จะบอกว่าเหมือนแบบเราใช้สินค้าเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหน้าเราก็คือแบบมันส่งด้วย คือรีวิวเยอะค่ะ แล้วได้ลองมาทำเองก็รู้สึกประทับใจในทุกๆอย่างเลย ตั้งแต่ผลลัพธ์พี่ๆพนักงานน่ารักบริการดีมากเลยค่ะ แล้วก็ห้องคลินิกต่างๆสะอาดหมดเลย เป็นลูกค้ามาน่าจะประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ เรื่องการจัดสรรเวลาของคลินิกนี้คือดีมากเลยค่ะ แบบเราไม่ต้องรอนานเลย โดยรวมดีมากเลยค่ะ